ไหนตรงนั้นมี ยู เอฟ โอ มาด้วย ไหนมี ยู เอฟ โอ ด้วยตรงนั้น ไหน มี ยู เอฟ โอ ด้วย ยิงเลยยิงเลย ไหนยิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ วันนี้เราพาน้องไนท์มาเที่ยวเมืองมัลลิกานะครับ
ให้พี่แต่งตัวให้นะ ไป เข้ามาเลยอ่ะ นี่ดูบรรยากาศ นะคะ ที่นี่ก็แต่งชุดไทยกันทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะพูดว่าเจ้าค่ะ <laughs> น้องไนท์คะ น้องไนท์ขอรับ น้องไนท์ขอรับ <laughs> น้องไนท์ขอรับ ไนท์เรามามีด้วย อันนี้ ป้ายแรกของเรา อ่ะรอรอรอ นี่ป้ายแรก นี่อะไร นี่
โอเคได้ละ
น้องมายืนตรงนั้นก่อนลูก ยืนตรงนี้ ดูสิมีดูน้องไนท์แลกตังมาแล้วไหนดูสิ ไหนไหนดูตังน้องไนท์หน่อยดูตังน้องไนท์หน่อย
อะไรใช่ไหม
ไหนดูสิไหนดูสิ เออปะ
ป่ะเดี๋ยวไปกินขนมกันเลยป่ะทางนู้น
ทางนี้ลูก
ทางนู้นทางไหนป่ะ
ไหนดูดิ มันเป็นสุ่มๆ
อืมเอาอะไรครับ
อืม
อันนี้แน่เลย
เอาอันไหนคะ
ตังเจ้าค่ะ
หนึ่งสตางค์เจ้าค่ะเอากี่เอากี่สตางค์
เจ้าค่ะ
เอาห้าชิ้นค่ะ
ไม่กดหน่อย
ครับ
อืม
อ่ามีมีสีอะไร
ขนมอะไรนะครับอันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะครับ อือหือน้ำตาลสดใช่ไหมครับ
ชื่นใจ
อือหืออร่อยไหม
ชื่นใจไหม ไป
ลองชิมมั้ย
ไม่นั่งไงอ่ะ
อร่อยไหม
แต่ต้องไม่กิน
อ่านั่งนั่งนั่งกินก่อน
อืม คุยกัน เดี๋ยวนะเอาที่ได้ชุบนะ
หนักอ่ะ <laughs> หนัก
อืม
ได้ไปล้างมือกับป้าก่อนปะ อันนี้เป็นบันไดชมเมืองขึ้นไปข้างบนนู่น นี่เข้าไปในนี้เลยน้องไนท์ เข้านี้ลูก เราจะขึ้นไปข้างบน เราจะมองเห็นลงมาข้างล่าง ไป เข้าไปเลย เราจะมีไกด์เนี่ยค่ะเป็นไกด์นำเที่ยว <laughs> ไปเลย โอ้โห โอ้โห เป็นบันไดชมเมืองขึ้นไปข้างบนนี่ ไปไปเลย ถึงแล้ว โอ้โหพอมาก ถึงแล้วลูกอ่ะป้าอุ้มลูก โอ้ยสวยมาก นี่มอง นี่ในเมืองมัลลิกาทั้งหมดเลย
ทำไมอ่ะวิ่ง
จ้าเอ
ถามมานี่มาดูหน่อยป้ามา
เป็นจุดชมวิวข้างบน เอ็งอุ้มลูกดิ ให้ลูกดูนะ
เห็นไหม
ไป ดูดูเดินดูเนาะเดินดูรอบๆ
นี่ เห็นไหมดูดิสวยปะ
น้อยน้อยต้องไงใส่ลูกเอง
นี่สวยมากเลยอ่ะป้าป้าเดินรอบๆเลย
ป้าพาดูนะ อ่าพาพา
ถ่ายถ่ายรูปเอาไหมถ่ายรูป ถ่ายกล้องหน้าก็ได้นะเอาขึ้นเลย ทำไมอยากถ่ายรูป
ไปตรงนี้ อือ
ไป
แต่มาไหม
ถ่ายมีมีใช่ปะ ถ่ายรูปแบบนี้หน่อย อาจารย์ <laughs> ไป
สวยไหม
นี่โหตรงนี้สวย ตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้กัน โอ้สวยมาก แล้วก็สูงมาก นี่นี่เท้าหลุดแล้วป้า
ตรงนี้มานะเสียว
บรรยากาศบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวไม้หัก
<laughs>
มันหนาอยู่
ค่อยๆเดินนะเขาเนี่ย <laughs> เขาเนี่ยค่อยๆเดินนะ สุดๆไหนตรงนั้นมี ยู เอฟ โอ มาด้วย ไหนมี ยู เอฟ โอ ด้วยตรงนั้น ไหน มี ยู เอฟ โอ ด้วย ยิงเลยยิงเลย ไหนยิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิง <laughs> มาดูมาดูมาดู มีให้ย่าด้วย ไปเอาย่าดิ
ย่า
กำละสองสตังค์
อืม
เดี๋ยวเอาสองสตังค์
มามาน้องหน่อย
เอาหยิบมาลูกหน่อย
อืม
เอาให้ควายเอาควาย คันนะลูกเอาที่ป้าที่ป้า
นี่นี่อ่ะป้าป้าอยู่มานะ ป้า
แบ่งให้มันนะครับ
แบ่งนะตัวเอง
น้องจ๋าเดี๋ยวลูกไปเอาไปให้มันเดี๋ยวมันดึงเอาไปหมดเลย
ฮะ
อ่าเดี๋ยวป้าแบ่งให้
เพราะว่าเดี๋ยวมันเอาไปใกล้มันมันจะดึง
นะเดี๋ยวป้าแบ่งให้นะอ่ะ
ควายตัวสีขาวควายอะไรอะคะ
ไปเผือกครับ
ควายเผือก
แล้วเขาชื่อทองดำครับ
ทองดำ
ดำ
ตัวเล็กด้วยนะเวลาควายกัดคอยดึงกันแล้วให้ปล่อยเพราะว่า
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวหญ้าจะบาดมือเพราะแรงสลัดควายมัน
อ๋อ ถ้าควายกัดแล้วน้องปล่อยเลยนะลูกอ๋อยาวๆให้ลูกสิ เอาอันยาวๆควายลูก
วัวกินไหม
อืม นี่
นี่นี่เหมือนป้านะป้าทำให้ดู
ป้าให้ดูนะปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยนะครับ
เตียงใกล้ไปเปล่า <laughs> เอาอันยาวอันยาว
ป๊บป๊บ
นี่นี่อ่ะ
ถ้าควายดึงให้ตัวอื่นบ้างดิ
ยาว อ่ะให้ตัวนี้นะ
น้องไหมให้ตัวอื่นบ้างให้ไหมตัวอื่นบ้าง
แบบว่า
อ้าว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 ทองดำ
อ้าว ทะเลาะกันแล้วควายทะเลาะกันแล้ว
ทองดำมันไม่ให้ตัวอื่นกินมันอ่ะเนี่ย
อ่ะ
ดื้อดื้อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าห่วงนี่เราอ่ะให้คนอื่นกินบ้าง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
ถ้าดึงน้องน้องขยับเข้าไปอีกลูกอ่ะอ่ะปล่อยลูกปล่อยปล่อยเดี๋ยวย่าจะบาดมือ ถ้าควายกัดแล้วน้องปล่อยเลยนะ เน่เน่
อ้าวทองดำโอ้
เน่
เดี๋ยวดื้อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทองดำกลัวไม่ได้กิน
ศึกษาเพื่อนอีก
มันจะแย่งตัวอื่นกิน
ควายเผือก โอ้ไม่แต่ควายเผือกเลยไปลูกป่ะ
เนี่ยควายกินหญ้านะ
อ๋ออันนี้เป็นบ้านเขาเลยอันเนี้ย คน ที่เขาเลี้ยงควายอ่ะนี่คือบ้านเขาเลยที่เขาอยู่เลย
ไปทางไหนไปทางนู้นตรงมาเลย
ไป
ไป
นะครับตัวนั้นจะเบา
อ๋อ
ตัวนี้
แบบเหยียบเหยียบใช่ไหม
ทำได้ครับ พอละ เหยียบพอเหยียบข้อตรงกลางจะเบาฮะที่เจ้าเนี่ยตรงกลางมันจะเบา
ฮะ บัวอะไร
เนี่ยเตเตไปเหยียบฝั่งโน้นไปยืนฝั่งโน้น
มาเนี่ยคุณหลวงมานี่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 คุณหลวง มานี่
<laughs>
นี่ตรงนี้เขาเลยนี่มานี่มานี่ตามบ้านมานี่
เนี่ยถ้าตามตามกันไปนี่นี่ทางนี้ทางนี้
ตามบ้านมานี่ ไม่ยอมตาม
<laughs>
เนี่ยตัวนี้เบาให้จะได้ให้
ตัวโน้นตัวนี้ตรงกลางลูกตรงกลาง
ยังไง
มาไม่ที่ป้าเลย
เรียกว่าแบบนี้ ตัวนั้นนั่งนะหนูตัวนั้นนั่ง
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เบาขอรับ
เป็นการตำข้าว
เหยียบ
อ๋อก็ใส่ข้าวเปลือกลงไปใช่ไหม
เหยียบอย่างเงี้ย
มันจะมีคู่กันปกติจะมีไว้คนครับเราต้องไปอยู่ข้างหน้าคนเนี้ย
อ๋อแล้วก็
จังหวะเหมือนข้าวยังตกค้างข้างล่างอยู่เนี่ยครับ
อ๋
ที่มันยังไม่แตกข้าเราคนขึ้นมาอีกที
อ อืมอืมเอาเอาเหยียบเหยียบเหยียบ
นี่มันต้องให้เอาขึ้นตรงนี้ขึ้นไปก่อนเงี้ยบางทีเราก็ต้องคนจังหวะ
อ่าฮะ
ให้ได้จังหวะกันนะครับ
อ่าฮะ เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
เพราะปกติจะมี
ไปเหยียบให้ดูก่อนมา นี่ปุ๊บ
หน้าหน้า คุณโลดติดใจจะทำไหม
<laughs>
ฮะ คุณโลดจะไปไหนนะ ตรงนั้นก็มีเดินกะลามาข้างกล้วยของเด็ก
ดูข้าวนี่ลูกข้าวสารไหม ตอนแรกมันจะอยู่ในข้าวเปลือกใช่ไหมพอตำออกมามันก็จะมีเป็นเม็ดข้าวสารที่น้องกินไง
ทำกิจกรรมได้ ฮะ อ๋อมีครับ แต่เมื่อก่อนสมัยก่อนคือตามมันจะมีใต้ข้าวอยู่แล้วก็คือถ้าสมัยนี้คือจะทันสมัยหน่อย
อืม
อืม
มันจะข้าวข้าวสะอาดตลอดเลยครับ
อืมอืม
ยิงยิง
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่ปืน
อะไรครับ
<laughs> ปืน
นี่คุณลูกน้อยนะมันมีหมากันกล้วยกิจกรรมตรงนั้นมี
เฮ้ยไปมากันกล้วยไป
เดินกะลาได้
อ๋อองค์ครับ
จะมีคุณลุงมาอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งครับ
มีมากันกล้วยด้วย
พริกพริกเทศอะไรนะพริก
ระวังคันนะครับ
พริกแห้ง
ดูหอ ตาย คุณลุงน้อยอยากจะเล่นหมากันกล้วยแล้ว
<laughs>
ฮะพระ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพระ ตัวเล็กปลาขี่ม้ากันกล้วยเดินกะลาก่อนครับ
เดินกะลาด้วยมีเดินกะลา
เนี่ย เนี่ยกะลาตัวนี้มี
เตงเตงมีเดินกะลานี่
ตัวนี้ก็มี อ่ะคุณล่ะอ่ะถอดรองเท้าที่ถอดรองเท้าเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ลองไหนลองเดินกะลา ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยคุณล่วงเนี่ยอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บอ่ะเอาเลยครับอ่ะ อ่ะ
เตงจับไปลูกก่อนดิ อ่าอ่าใส่ในในนิ้ว
อ่ะโน่นโน่นใส่ใส่ใส่นี่นี่ต้องเอานิ้วใส่นี่ครับเอานิ้วเอานิ้วเนี่ยอันนี้
อ่ะนิ้วนิ้วนิ้ว
อันนี้ใส่นี่อ่ะลงก่อนลงก่อนคุณลงแล้วก็ทีละข้างทีละข้างอันนี้อันนี้แย่นี่แย่
โอ้ยเตงไปเอาลูกไป
นี่ดูตามป้าดูตามป้านี่อ้าว
เตงเอาลูกสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามป้าดูป้า
มามามา
นี่นี่ เดี๋ยวขาลงก่อนครับคนลงเอาขาลงก่อนหนู
นี
นี่
ลองดู
่
อันนี้
คุณลงเอาขาลงก่อนคุณลง
เอาขาลงก่อนเอาขาลงก่อน
คุณลง
เนี่ยน้องไนท์
นี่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 ดูดูนี่ดูตามป้านี่
อ่า
คุณล่วงเก่งแล้วครับคุณล่วงน้อยเก่งแล้วครับ
อ่าอ่าเดินเดินลูก
จะเอาสูงๆ
ตึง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 
เดี๋ยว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 คุณล่วงแป๊บนึงปล่อยปล่อยเบาก่อน
ไป
อ่ะคุณล่วงจับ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 ให้ตึงไว้ให้ตึงไว้นี่นี่ตามฟ้าตามฟ้านี่ดูตามฟ้านี่ขอรับ
เออ สูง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 เออเนี่ย
นี่เอาตัวนี้ตึงไว้ก่อนเอาตัวตึงไว้นี่ดูตามฟ้านี่นี่นี่
อ่า
ไม่ไปเอ๊ยยังไงยังไงเอ๊ยยังไงทำไมไม่ไป
อ่ะอะไรมาทางนี้เดินมาทางนี้
คุณล่วงเอ๊ยยังไงทำไมไม่ไป
อ่ะเดินมาหามิเดินมาหามิ
ไปหาไหมนี่
ยกเท้ายกเท้าเอาตึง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 
อ่ะต้องตึงอะไร
อ่ะนี่ตึงตึงเลย
เดี๋ยวตัวเล็กตัวเล็กปล่อยนี้กันแป๊บนึงตัวเล็กอ่ะจริง
อ่า
อ่ะเนี่ย
ตะคริวกิน
อ่ะจับไว้จับไว้จับไว้
มาเลย
นะครับอ่ะจับสองข้างหนึ่งอย่าปล่อยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยจับไว้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงครับ
ยืนตึงตึงตัวเองใจช่วยเออ
อ่าเดิน
อ่า
เดินยกเท้ามาเดิน
เดินหาไหม
ก้าวไม่ออก
เดินมา นั่นแหละนั่นแหละแกละ
นั่นแหละขอรับ
แกละแกละแกละ
โอ้ไม่ไปไม่กันมาแล้ว
โอเค มากันกล้วยไหม
เนี่ยมากันกล้วยนี่เนี่ยเนี่ยลูกมานี่นี่นี่มากันกล้วยนี่
อันนี้เหรอคะ
ขอรับ
อ๋อนี่มากันกล้วย หน้าตัวเล็กเนี่ยเหรอคะ
ตัวเนี้ยมีตาเนี่ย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 คุณล่วงนี่
เต้งเอาเลย
ขี่ม้าขี่ม้า
เนี่ยเนี่ยคุณล่วงเนี่ยอีด้าก็มีคุณล่วงน้อยนะ
อ่า
อ่ะ
ขี่ยังไง ขี่ในนี้ป่ะคะ
ครับครับเขาอยู่นั่นแหละ
เอาเข้าไป เอาขาลูกเข้าก่อนเบ้าเอาขาเอานอกขาค่อมเข้าไป
ขาก้าวเข้ามา
ไม่เอาแล้วไม่เข้าแล้วคุณลุง คุณลุงไม่ยอมแล้ว
อ้าวยี่
นั่นแหละครับ นั่นแหละนั่นแหละครับ
มาเร็ววิ่งเลยวิ่งเลย
กาไม่อ้อนแล้วคุณลุงออกงานช้ามันมากไปหน่อยขอรับ
วิ่ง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  เอาวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
สมัยนี้ไม่ได้เห็นแล้วนะ
หายากเนี่ยวันนี้ครับคุณหลวงน้อยมาถึงคุณหลวง
น้องไนท์มาทางนี้ลูกน้องไนท์วิ่งมาหามามิ
คุณหลวง
สมัยนี้มือถืออย่างเดียว
ไหนวิ่งมาหามามิ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปหมดทันยุคทันสมัย
เอาเลยมาไอ้นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
อย่างเงี้ยไม้เอ๊ะยังไงไม้เตี้ยกว่าหรือยังไง
แต่ไงลูกวิ่งมานี่ เอาวิ่งมาวิ่งมา
นั่นแหละขอรับ อ่ามามาวิ่งก่อนเอ๊ะยังไงเนี่ย
เอ้ยวิ่งร้องด้วยมามีเสียงด้วย มามาร้องไม่หยุดเลย มาร้องไม่หยุดเลย ยกหัวมาขึ้นหน่อยค่ะมาจูบดิน
สี่อันนะครับถ่ายท้อง ต่อไปจุดสุดท้ายนะครับจุดที่สี่ส่วนปลายเท้า ก็เอานิ้วเท้าวางไปที่กะลาแบบนี้ครับแล้วก็เหยียดนิดนึง เอานิ้วแล้วครับนิ้วเท้าเรากดไปที่หัวกะลากดไปเลยครับ สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับ
ในห้องนี้ เข้ามาดูในห้องกัน เป็นห้องพระ
รถเลยอยู่ที่ให้รถ
อ๋อ มีเบญจรงค์ใช่ไหมเรียกว่าเบญจรงค์วะ สวยมาก ถ้วยกาแฟ ชุดชา บรรยากาศดีมาก คุณหลวงกินน้ำหมดแล้วเหรอเจ้าคะ ป๊ากินหมดเลยเหรอเจ้าคะ เจ้าค่ะอะไรลูก
ภาษาจีน
คุณหลวงถึงกับต้องล้วงเลยเจ้าค่ะมือสกปรกไหมเจ้าคะ มือน่าจะสกปรกนะเจ้าคะอ่ะเดี๋ยวเขาไปกินใหม่ลูกมา นี่ถือให้ไป ไป น้องไนท์น้องไนท์เงยดูแบบนี้หน่อย น้องไนท์น้องไนท์เงยขึ้นมา น้องไนท์ ไนท์ โอ้ย ไม่สนใจเลย มีปลาไหม จับได้นะลูกไม่หักนะจับได้นะ ไม่ได้ลูกดูอย่างเดียวพอ เดี๋ยวมันไม่สวยนะถ้ามันหักมันก็จะไม่สวย มาเดินอ้อมไปทางนู้น ไม่มีปลาลูก นี่เดินอ้อมมาทางนี้น้องไหม ไหนชอบดูปลา น้องไหนเดินอ้อมทางนี้เลยลูก
ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
เอามาเลย
เร็ว
โอเคได้ละ
แชร์
กดติดตาม
กดติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับรอๆก้มเลย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย